สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมกล้วยไม้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนตุลาคมนะครับ เริ่มเข้าสู่ปลายฤดูฝนแล้วนะครับ เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว กล้วยไม้ต่างก็เริ่มผลิดอกบานสะพรั่ง ก็มีหลายๆต้นนะครับที่ออกดอก มาเรามาดูกันว่าต้นไหนที่ออกดอกบ้างนะครับ ต้นที่เห็นอยู่นี่ก็มีพิงค์เอ็มเพสนะครับที่ออกดอก ต้นนี้นี่ออก3ดอกเลยนะครับ นี่เรามาดูช่อนี้กัน ช่อนี้ออก2ดอกนะ ช่วงนี้แดดจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เหมือนฝนจะตกอยู่ ก็เลยทำให้แสงไม่เต็มที่เท่าไหร่ไม่ค่อยสว่างนะท่านผู้ชม นี่บานได้ 2-3 วันแล้ว กลิ่นหอมตลบอบอวนมากเลยครับ เดี๋ยวดูชัดๆนะ ดอกใหญ่มากนะพอดีพวกนี้เอามาแขวนไว้หน้าบ้านครับ ปกตินี่อยู่หลังบ้านนะ ที่เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู หลังบ้านนี่จะได้รับแสงแดดแบบเต็มที่เลยนะพอดีอยู่หลังบ้านไม่ค่อยได้เห็นนะ เอามาแขวนไว้แถวหน้าบ้าน เราจะได้เห็นแล้วได้กลิ่นได้เต็มที่เลยนะ กลิ่นก็จะหอมตลบอบอวนอยู่แถวหน้าบ้านนี่แหละเดี๋ยวจะมาดูข้างหลังก็จะมีอีกดอกหนึ่งนะนี่ด้านหลังนะด้านหลังละด้านหลังก็จะมีอีกดอกหนึ่งนี่ส่วนข้างๆนี่ก็เป็นแคทลียาพันธุ์โบราณนะ พันธุ์ดั้งเดิมนี่เนี่ยดอกเขาก็จะหงิกๆนะเป็นพันธุ์โบราณแต่ว่าดอกเขาบานได้ไม่กี่วันหรอกนะ แต่ดอกเขาหอมนะนี่ที่เคยถ่ายให้ดูไปเมื่อปีก่อนนี่แหละปีนี้ก็มีหลายต้นนะที่เขาออกดอกแต่ผมไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะ พันธุ์ดึกดำบรรพ์บ้านพันธุ์ดั้งเดิมนี่อันนี้ก็ปีปีนะเห็นนะเนี่ยปลีดอกออกมาละแย้มๆออกมาจากกาบซองนี่อันนี้ดอกของเขาก็จะหงิกๆงอๆงี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะดูต้นต่อไปนะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นต้นนี้นะ นี่ต้นนี้ก็เป็นแคทริยาสีออก เหลืองๆส้มๆนะ ก็ อยู่ด้วยกันข้างหลังบ้านนี่แหละแต่ก็เอามาแขวนไว้หน้าบ้าน ให้เราจะได้ชมได้เต็มที่กลิ่นหอมอย่างเงี้ย อันนี้เห็นนะออกใหม่ๆนี่เขาจะเป็นสีเหลืองปากสีแดงนะ นี่ถ้าเขาได้รับแสงแดดเต็มที่นะ เขาก็จะเป็นสีส้มออกเหลืองนะ ก็มีประมาณ 3-4 ดอกนะ กลิ่นของเขานี่จะออกแบบส้มๆนะกลิ่นเขาจะหอมอ่อนๆ กลิ่นออกส้มๆ แล้วก็จะมีนี่นะตุ๊กตาเริงระบำนี่ ตุ๊กตาเริงระบำ ตุ๊กตาเริงระบำของเรานี่ก็ ออกมา2ช่อดอกนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นช่อหนึ่งนะ นี่ แล้ว ตรงนี้เขาก็จะมีอีกช่อหนึ่งนะ นี่ เขาจะไม่มีกลิ่นนะท่านผู้ชม สังเกตไหมใบ หลังบ้านนี่ได้รับแสงแดดเต็มที่นะ ใบก็เลยออกเหลืองๆ เนี่ย แต่หนอก มีหน่อเยอะมากเลยครับแต่แตกหน่อออกมาเยอะมาก เดี๋ยวเราจะต้องเอาไว้หน้าร้อนก่อนเดี๋ยวเราจะทำการขยายพันธุ์ เนี่ย เจ้าไอ้หน่อที่แตกๆออกมาเนี่ย ลอยๆอยู่เนี่ยนะ เนี่ย ที่มันลอยๆอยู่เนี่ยนะหน่อใหม่ๆพวกเนี่ย เราก็จะตัดออกเอาไป ชำในกระถางนะ ซึ่งผมก็ทำเอาไว้หลายกระถางแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้าน หลังบ้านก็มี 2-3 ต้นนะ ที่เขาแตกก้านช่อดอกออกมาแล้วนะ แต่ยังไม่บานนะ ส่วนต้นนี้นี่เป็นหวายแคะนะท่านผู้ชม หวายแคะ สีชมพูนี่ แล้วก็มีขอบเป็นสีขาวสเปซสีขาวนะอันนี้ก็ออกดอกเป็นประจำนะท่านผู้ชม ออกดอกเป็นประจำเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็น เนี่ย กระถางหนึ่งนี่นะเขา มีสองต้น สองสายพันธุ์นะอีกต้นหนึ่งก็จะเป็น ดอกออกขาวๆตรงกลางเป็นสีชมพูนะ เขามี เรียกว่า กระถางหนึ่งมีสองสายพันธุ์สองต้น ตอนที่ซื้อมากระถางเล็กๆนี่ ก็ไม่รู้นะพอออกดอกมาแล้วถึงได้รู้ว่าเขามีสองสายพันธุ์ในหนึ่งกระถางที่ซื้อมา เดี๋ยวจะไปดูหลังบ้านกัน แต่นี่ดูนี่ก่อน หวายหูกระต่าย หูกระต่ายใหญ่นี่ก็เริ่มออกแล้วนะเนี่ยแต่ยังไม่บานนะ มีอยู่สองช่อดอกนะ สองก้าน สองช่อ ยังไม่บานนะท่านผู้ชมนี่ กำลังตุมๆอยู่ ยังไม่บาน เดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านกัน มาหลังบ้านละ นี่ก็เป็นตุ๊กตาเริงระบำนะท่านผู้ชมอันนี้ดอกยังตุมๆอยู่นะ คือใกล้จะบานแล้วล่ะตุ๊กตาเริงระบำ นี่ก็เป็นต้นของเขานะ ที่ผมได้แยกออกมา ก็ได้มีที่แยกออกมาก็มี 3-4 กระถาง เนี่ย ต้นเขาจะลอยๆก็เนี่ย พวกนี้ก็ ขยายพันธุ์ได้แล้วนะท่านผู้ชม เนี่ยต้นลอยๆรากลอยๆเป็นหน่อที่เขาแตกออกมาใหม่ ตัดไปขยายพันธุ์ได้ นี่ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นเล็ก ต้นยังเล็กอยู่ต้นนี้เลยยังไม่มีดอกนะ ต้นเล็ก นี่ ส่วนต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะ แดดเริ่มออกแล้วเมื่อกี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ต้นนี้ก็ มีช่อดอกเหมือนกันนะนี่ท่านผู้ชม นี่ง่าย นี่ก้านของเขา เห็นนะ ก้านของเขานะ นี่กำลังเพิ่งออกมาตุมๆเล็กๆอยู่เลย แดดเดี๋ยวก็หุบเดี๋ยวก็โผล่นะท่านผู้ชมครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ก็เหมือนกันเลยเนี่ย หน่อเขาลอยๆรากลอยๆแล้วเนี่ย ก็ ตัดออกไป เอาไปชำขยายพันธุ์ได้เหมือนกัน เนี่ยหลายๆต้นนี่มีหลายหน่อเลยนะที่จะตัดได้นะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพิงค์เอ็มเพสมาเลยนะที่ผมแยกกอ พานอ ออกมาปลูกใหม่เนี่ย ประมาณ4ต้นตรงเนี้ย แล้วก็กระถาง ตรงนี้พิงค์เอ็มเพสเขาก็ออกดอกไปมั่งแล้วนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวเราจะไปหน้าบ้านนะ เอาละเดี๋ยวเราจะลาท่านผู้ชมไปด้วยดอกกล้วยไม้สวยๆนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ